สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาว Youpik ทุกคนนะคะ มีคำถามมาอีกแล้วค่ะ คำถามวันนี้ก็คือว่า พี่เอขาขอสินค้าขายดีใน Youpik สินค้าขายดีใน Youpik มีอะไรกันบ้างนะคะ แล้วเป็นเรียกว่า best seller กันเลย แล้วมาดูปุ่มกันดีกว่าค่ะว่า สินค้าที่ Youpik จัดรายการว่าขายดีที่สุดนะคะ เอาง่ายๆ คือถล่มทลายอ่ะ มียอดตลอดเวลาจริงๆนะคะ แล้วเรามาดูกันว่าอะไรเอ่ยที่ขายดีแล้วถ้าเราแชร์ออกไป มันจะฮิตติดเทรนด์ยังไงกันบ้างนะคะ เรามาดูปุ่มตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้ที่ใต้นะคะ ใต้ในตัวของไฮไลท์คำว่าสินค้าขายดีจะเป็นรูปไฟฮอตค่ะ นี่อยู่ตรงนี้ค่ะ ไฟฮอตอยู่ตรงนี้นะคะ สินค้าขายดีเรากดเข้าไปเลย หมวดสินค้าขายดีที่เห็นได้ชัดนะคะ ก็จะเป็นพวกรองเท้า เป็นกางเกง เป็นชุดที่นอนมาดูนะคะ ตัวแรกนะที่ถูกจัดอันดับว่าเป็นสินค้าขายดีนะคะ ตัวแรกจะเป็นชุดที่นอนค่ะ ชุดที่นอนตัวนี้ก็จะมีด้วยกันไม่ว่าจะเป็นปลอกหมอนคู่เอ่อปลอกผ้านวม ปลอกหมอน ปลอกผ้านวมขนาดไซส์ queen size นะก็คือ ห้า ฟุตค่ะ แล้วก็ไซส์ king size เนี่ยก็คือจะเป็น หก ฟุต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ cotton แท้นะคะ ฉะนั้นราคาแค่เพียงนะคะ จากราคาปกติ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท เหลือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง แล้วเรายังได้cashback คืนอีก สิบแปด บาท หกสิบสาม สตางค์ค่ะ นี่คือสินค้า best seller เลยบน Youpik นะคะ เราไปดูกันนะคะ ตัว best seller เนี่ยไม่ใช่แค่เพียงที่นอนเท่านั้น มีรองเท้า มีกางเกงยีนนะคะ แต่ตัวนี้น่าสนใจนั่นก็คือถังเก็บข้าว เรามาดูวิดีโอคอนเทนต์กันดีกว่าค่ะ นี่ อันนี้คือถังเก็บข้าวสารนะคะ จะมีฝาปิดเปิดมิดชิดนะ แล้วก็จุได้ทั้งหมด สิบ กิโลกรัมค่ะ อ่า เรามีล้อหมุนได้ด้วยนะคะ เราจะสะดวกในการเคลื่อนย้ายค่ะ นี่นะคะ ทุกคนค่ะ เวลาเราจะเอาวิดีโอตัวนี้เราก็ทำการดาวน์โหลดตรงนี้นะคะ ปุ่มสีแดงตรงนี้ค่ะ กดว่าดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะคะ เวลาเราจะเอาไปโพสต์ในช่องทางผ่านช่องทางของ ไลน์ อย่างเงี้ยค่ะ เราก็โพสต์ได้เลย มันจะเป็นวิดีโอคอนเทนต์ให้กับเรานะคะ นี่ แล้วก็ตัวนี้นะคะ จากราคาปกติ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ เป็นถังเก็บข้าวสารได้ สิบ กิโลกรัม เราจะได้ค่าคอมมิชชั่นแล้วก็ cashback นะคะ อยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดศูนย์หก ค่ะ ตรงนี้แชร์ได้เลยนะ เป็นพี่เอคิดว่ามันดีมากๆ เพราะว่าทุกบ้านต้องมีอ่ะ นี่ไง เป็นสินค้าฮิตติดแชร์นะคะ แล้วก็มีตัวของคอลลาเจนด้วยนะคะ มีหมอน มีเสื้อนะคะ เรามาดูเสื้อตัวนี้กันค่ะ เสื้อตัวนี้ที่ฮิตติดแชร์ เพราะว่าเสื้อเป็นเสื้อเหมือนคลุม เสื้อคลุมนะคะ แล้วก็เป็นแจ็คเก็ตลายสวยเชียวค่ะ เป็นลายดอกไม้นะคะ สีขาวพิมพ์ลายด้วย ราคาแค่เพียง สามร้อย สามสิบสอง บาท สามร้อยสามสิบสอง บาทนะคะ มี cashback ให้ สิบสองจุดสี่ศูนย์ ค่ะ แล้วก็มีคุณภาพของตัวสินค้าดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาได้มงกุฎด้วยนะ นี่มีคนรีวิวสินค้าด้วยนะคะ ฉะนั้นทุกคนสามารถดูได้เลย เราชอบสินค้าตัวไหนแล้วเราสามารถแชร์ไปเนี่ย สินค้าเหล่านี้เป็นสินค้าที่ best seller ที่มีคนสั่งอย่างต่อเนื่องตลอดเลยนะคะ เห็นไหมคะนี่จะมีสินค้าหลากหลายมาก มีกลุ่มสินค้า มีกลุ่มสินค้าพวกเป็นสินค้าไฟฟ้า มีกลุ่มสินค้าเครื่องสำอาง มีเป้ นะคะ มีเป้ให้ มีแจ็คเก็ตให้ มีดาวนี่ด้วยนะ เนี่ยค่ะมีกลุ่มสินค้าเหล่านี้เป็นหมวดสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ เราสามารถเลื่อนเข้ามาดูได้เลยนะคะว่าเนี่ยในอาทิตย์นี้มีสินค้าอะไรบ้างที่เป็นสินค้า best seller ใน Youpik เป็นสินค้าที่มียอดคนที่ซื้อต่อเนื่องซื้อตลอดเลยนะคะ เราก็เอารายการเหล่านั้นเนี่ยแชร์ออกไปให้กับเพื่อนๆเราได้เลย ผ่านหลายๆช่องทางได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook เป็น Facebook Group เป็น Facebook Page นะคะ เป็น Marketplace เป็น Instagram หรือว่าช่องทางผ่านช่องทาง ไลน์ แล้วก็ Messenger ได้ด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นการสร้างรายได้ง่ายๆจากที่บ้านของคุณ ถ้าใครวันนี้นะคะ คุณรู้สึกว่าโอเค คุณยังว่างงานอยู่ตกงานหรืออยากมีรายได้เสริม ใครเป็นแม่บ้านหรือใครปลดเกษียณแล้วนะคะ อยากมีรายได้ค่าขนมนะคะ ให้กับเราหรือค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆค่ะน้ำค่าไฟค่าอะไรได้หมดเลยค่ะ แค่เพียงคุณมีหนึ่งมือถือหนึ่งเครื่องนะคะ แล้วก็โหลดแอปพลิเคชันของ Youpik เข้ามา แล้วคุณใส่รหัสคำเชิญของพี่เอได้เลยค่ะ หนึ่งสี่หกหนึ่งสี่ นะคะ รหัสนี้ค่ะ เปรียบเทียบก็คือว่าเป็นรหัสที่เป็นเชิญคุณเข้ามา แล้วคนที่สอนคุณนะคะ ในการสร้างรายได้ก็คือพี่เอนี่เอง พี่เอจะเป็น mentor ให้กับคุณนะคะ แล้วใครก็ตามที่สมัครแอป Youpik เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วใส่รหัสคำเชิญของพี่เอ คุณสามารถพิมพ์ที่ inbox เข้ามาได้เลยว่าพี่เอคะขอเข้าห้องในการเรียนรู้หน่อยค่ะ พี่เอมีห้องในการเรียนรู้ด้วยกันสามอย่างนะคะ อย่างที่หนึ่งก็คือมี ไลน์ นะคะ เป็น ไลน์ กรุ๊ปให้กับพวกเราในการแจ้งข่าวสารของทาง Youpik ในการแจ้งโปรโมชั่นในการร่วมสนุกในทุกๆสัปดาห์นะคะ ให้กับพวกเราเลยค่ะ แล้วก็อย่างที่สองจะมี Facebook Group ค่ะ ใน Facebook Group เนี่ยก็จะมีการไลฟ์ในระหว่างสัปดาห์ให้ด้วยนะคะ ที่ทุกคนสามารถติดปัญหาติดอะไรก็มาถามกันได้ แล้วเพจจะไลฟ์สดในการตอบคำถามทุกๆคนค่ะ และอย่างที่สามสำหรับใครบางคนนะคะ ที่รู้สึกว่าเรียนออนไลน์แล้วยังไม่เข้าใจนะคะ เรียนผ่าน YouTube แล้วยังงงๆอยู่ ปุ่มนี้มันคืออะไรช่วยสอนเทคนิคหน่อยนะคะ เพจจะมีการสอนเป็นภาค Workshop นะคะ ทุกวันอังคารเวลา สี่โมงเย็นถึง หนึ่งทุ่มตรงค่ะ ที่ออฟฟิศ Lazada สำนักงานใหญ่ชั้น ยี่สิบแปด ตึก M Quartier นะคะ ถ้าใครมารถไฟฟ้าก็ บี ที เอส พร้อมพงษ์นะคะ นั่นเอง ทุกคนมาได้เลยค่ะ สามารถมาเจอพี่เอตัวเป็นๆได้เลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ครอบครัว Youpik ค่ะ แล้วก็ฝากทุกคนไว้นะคะ สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้เลย แล้วทุกๆวันพี่เอจะมีวิดีโอดีๆแบบนี้แบ่งปันให้กับทุกคนอีกค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ